ในวันนี้ครับผมได้อยู่ในการแข่งขันของ Pretz กับ Free Fire นั่นเอง วันนี้เนี่ยผมจะมาดวลกับน้องวิวคัมแบ็กตามที่ได้โพสต์กันไปในเฟซแล้วนะครับทุกคนครับ ทีมใดที่ชนะไปในวันนี้นะครับ ก็จะได้ Pretz ไปกินฟรี สอง เดือนจำนวน หกสิบ กล่องนะครับมูลค่า หกร้อย บาท แต่ว่าส่วนทีมที่แพ้เนี่ยก็จะมีรางวัลปลอบใจให้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่กับลูกทีมผมแล้ว แล้วก็ลูกทีมผมน่าจะรู้แล้วว่าชนะได้อะไรแพ้ได้อะไรนะอ่ะลูกทีมครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ดีครับดีครับดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ เอ้ย เรามาคนแรกเลย เราได้มาเล่นกับพี่ และก็น้องวิวคัมแบ็ก น้องวิวคัมแบ็ก รู้สึกยังไงฮะ
เต้นพี่ตื่นเต้นจนแบบใจเต้นตุบๆเลยอะ
อ๋อ <laughs> ไอ้ทำไมเสียงเรามันดูเหมือนเด็กเกรียนยังเลยอ่ะเด็กเกรียนหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ยินดีด้วยที่ได้เข้ามาเล่นในวันนี้นะ ที่ถามหน่อยได้ไหมว่าที่เราเข้ามาเล่นเนี่ย เราชอบกินเพรสรสอะไรมากที่สุด
แล้วข้าวโพดพี่
เอ้ย เออ มีแต่คนชอบกินรสข้าวโพดนะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยววันนี้เราเตรียมตัวเล่นกันนะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปขิงฝ่ายตรงข้ามแป๊บหนึ่งนะน้อง ไป เดี๋ยวเราไปหาน้องวิวกันเลยฮะ มาเลยครับ
ฮ่า พี่เนมเล่นในไหน
ในในคอมครับในคอม
เอาเหรอเล่นในมือถืออ่ะโอ้
วันนี้พี่ไม่ยิงหัว
เอาเอาดีดีดี
แต่ว่าถ้าพี่ไม่ยิงหัว เราห้ามใช้ระเบิด
แพ้ระเบิดเหรอคะแพ้ระเบิดเหรอคะ
ใช่ครับ <laughs> โอ้โห แล้วดูชื่อทีมพี่อะไรเนี่ยเท่ปุยมุ้ย
ทำไมอ่ะ
หนวดเลื้อน
เอ้ย
ฟุ้งฟิโอ้
ของ
สภาพ
โอ้ของวิวมีอะไรสเปาสเปาไก่อะไรเนี่ย
โห ชื่อน่ากินมากเลยครับ
หมายถึงซาลาเปาเหรอคะ
เออ
เพรสนี่ไงนี่
อ่า
น่ากินมากๆหิวเลยแต่ว่าพี่เนมกดดีกว่า
ไม่นะพี่กินอยู่
อืม อืม
อืมเอ้ย ถ้าน้องวิวชนะพี่วันนี้นะ
เอา
พี่ให้น้องวิวนั่งแลมโบพี่ฟรีเลย
จริงเหรอโอ้ยอยากนั่งแลมโบอะครับถ้าเราชนะพี่เนมจะพาพี่ไปนั่งแลมโบ
อืม แล้วถ้าแพ้อะให้อะไรพี่
ถ้าแพ้วิวก็ได้นั่งแลมโบอยู่ดี
อ่า
แต่พี่เนมแพ้วิวแน่ เด็กๆเฮ้ยเฮ้ยหัวแตกฮัลโหลเด็กเด็กเฮลเฮล
อุ้ย เฮ้ย หัวแตกเลยอะ ซ้ำมันน้องซ้ำมันน้อง
ไม่มีเหมือนกัน
เออ
เออ แม่นนะ
คิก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  มา
เด็กๆสู้เด็กๆโอ้โหมัวแต่ขิงเลยอะ
อ้า
ไหนก็ตายแล้วเติมพลังก่อนจะได้มีแรง
ถ้ารู้ว่าตายแล้วกินขนมพริกตายบ่อยๆดีกว่า อันนี้รสอะไรนะ
<laughs>
รสลาบเหรอน้องวิวแนะนำรสข้าวโพดมา
อ่ะเห็นไหมบอกแล้วรสลาบอร่อย รสลาบก็อร่อย เฮ้ย
เออวิวดีว่ะ ให้เขายิงกันไปดีกว่ามั้งเราตายดีกว่า
ให้เขาให้เขาเล่นไงวิวนั่งกิน
เออ เราตายดีกว่าเว้ย
อุ้ย
อุ้ยเขาชนะด้วยเหรอ อือหือ อุ้ย อร่อยที่สุดตอนนี้สำหรับพี่คือรสลาบ
อืม
โอ้โหสกอร์เราเท่ากันเลยนะ
แต่ออก แต่อยากยิงพี่เนมอ่ะคนเดียวเลยที่อยากยิงอ่ะ
เข้ามาดิครับ เหมือนคนเดียวที่ถูกใจป่ะครับ
อืมอืมไข่เจียวเลย ไปสวย
สวยน้อง
ขวาเหรอซ้ายดิ
สวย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 
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย อ่าคนใดที่ถูกเจียว <laughs> คนใดที่ถูกเจียว
โอ้ยไม่น่าวิ่งเลยน่าจะใจเย็นโอ้ย สวย เอ้ยตั้งใจแล้ว <laughs> ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ข้าวฟรีครับทุกคนท่องไว้ข้าวฟรี
ยังไม่ได้เล่นเลยต้องจริงจังละ
เออโอ้ยโอ้ยเจ็บน้องวิวพี่เจ็บ
ไม่เจ็บนะเจ็บนะ โอ้ก่อน
เอ้าเจ็บตาย ว่ะฝั่งนู้นมาเข้มว่ะฝั่งนู้นมาเข้มว่ะ
จริงจัง
เฮ้ยน้อง
โอ้ย เจ็บน้องหนึ่งน้องหนึ่งเออดิ
เออเต็มหัวนะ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 อันนี้เล่นกับทางบ้านหรือจะแข่งกันครับเนี่ย
ยาหมดอ่ะมีใครมียาไหม
ยำหมดแล้วครับ
ขอพี่เนมได้ไหมคะ
เมาสิเมาดิมาในตรงนี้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 เมาครับเมาครับ
อืม
อ่าครับ <laughs> พี่ชาร์จสองล้ออ่าอ่าได้นะเหลี่ยมพี่นะไอ้น้องวิวคนนี้ตัวมันกลมแต่ใจมันเหลี่ยม
ไม่เป็นไร เฮ้ย ตัวกลมมาเลยเฮ้ยเป้าเป้าไม่น่าโบกไปยิงเลยอ่ะโอ๊ย
<laughs> อ้าวสวย
ไม่มีสมาธิเล่นเลย
อุ้ยเราว่าพี่เหรอ
อ่าเปล่าเปล่าเปล่าวิววิวเป็นคนแบบว่าแยกประสาทไม่เก่งแยกประสาทไม่เก่งแยกประสาทไม่เก่ง
โอ้ย
บ้านพี่ใช่ไหม
ร่วง
บ้านขวามี อืม เพลินเพลิน สู้ๆเด็ก
ร่วง
ๆโอ้หมด
โอ้หมดเลยไม่เป็นไรนะแค่เลี้ยงข้าวพี่เนมเอง
หมด
A few moments later.
พี่เนมร่างทองปรากฏตัว
หายตัว
เฮ้ย ตายอีกแล้ว ถัดมาหน้าของเทพปุยมุ้ยนะครับเติมเลือดอยู่นะฮะแล้วก็ทางหน้าของหนวดเรือนะครับยิงไปเปิดที่สายเข้าไปจังหวะนี้ครับสายเข้าไปโอ้โหได้จะโดนเก็บไปได้แล้วถึงน้องวิวแต่เป็นตอนนี้ก็สายเข้าไปอีกนะครับผมฝูงฟิงกำลังซ้ำศพอยู่ฮะแล้วก็โดดลงไปจังหวะนี้ฮะแต่จังหวะนี้หล่นลงไปครับตัวข้างในระบบก็อยู่ฝูงฟิงร่วงไปแล้วครับเหลือยิงไปสไนครับเทพปุยมุ้ยเก็บไปสองครับโอ้โห อุ้ยไม่ต้องห่วงคมๆแบบนี้มีคนเดียว เออน้องวิวน้องวิวไม่ใช่น้องวิวพี่น้องกันอีกต่อไปเรายิงพี่แต่ไม่ใช่น้องกันอีกต่อไปแล้ว เออ เอ้ย เอ้า โอตาย โอ ซี เค โอ้โหดูชื่อ ฟุ้งฟิงยิงสายเข้าไปฮะฝั่งนู้นเหลือสามฝั่งเราเหลือสองครับฟุ้งฟิงเข้าไปอยู่นี้แต่ว่าตรงวงบีบเข้ามาแต่ว่าตรงน่าจะเสียเปรียบนะครับผมทางด้านของโอ้อาโอล็อกอยู่ข้างบนแล้วตายแล้วครับผมน็อกครับผมโอ้โหแล้วจังหวะนี้โดนสามตัวแล้วไม่รอดครับโดนจับไปได้หกห้าแล้วผม
เมื่อกี้ผู้หญิงสามคนนะคะที่เหลือ
โอ้โห
จริงอันนี้พูดจริงๆเลยเล่นในมือถือทุกคนนะใช่จะเอาไม่ไม่คือพูดเฉยๆบอกเฉยๆว่าเป็นผู้หญิง
อันนี้เราขิงพี่ใช่ไหม พี่อุตส่าห์ไว้ใจเรา
ขอมาขอมา
พี่อุตส่าห์ไว้ใจเราไม่คิดว่าเราจะทำกับพี่แบบนี้
เดี๋ยวบิวป้อนขนมเลยอ่ะ
อ่ะป้อนมาป้อนมา ป้อนวะ เอาเหรอวะ
เออพี่เนมจะเอารถอะไรบอกมา
อ้าวโอ้ย
เรียบร้อยน็อกสองสยองขวัญ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาขวาก็ได้เนี่ย ขวาตัวเดียวเนี่ยริมนิด
อืมสกิดสกิด กิดนี่กิดฮาคิสังเกต
หน้าวิวสองตัว
นี่
ในบาเลตหรอ
นี่โอ้ย
บาเลตบาเลตเลย
เฮ้ยหกหกแล้วเกมตึง
อุ้ยด่านนี้อีกแล้ว พี่เนมสแนปยิงกันเก่งมาก
น้องวิวว่าเก่งเหมือนกันครับ เก่งล้มอ่ะ
อะไรเก่ง บ้านบ้านสองชั้นวิ่งขึ้นไปแล้ว
ฮัจจ้า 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 ฮัจจ้ามีคนเล็งรอ มีคนเล็งรอมีคนเล็งรอ นี่
ชุบได้ชุบได้เฮ้ยสวยเนาะ เฮ้ย เฮ้ยข้างบ้านตัว พี่เนม
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหนู
ข้างบ้านอ่ะ เอ๊ะ
จังไปเป้าเนี่ยจริงจังไปเป้าเนี่ยจริงจังไปเป้าเนี่ย
เนี่ยบนบ้านอ่ะแขนโผล่อ่ะ
เห็นไหมเออแขนโฟน่ะแขนโฟแล้วยิงหน่อยแขนโฟ แขนโฟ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 
Hello, motherfucker.
แขนโฟ
อะไรนะกดไม่ติดกด
โอ้ยโอ้ยมีโดนชน
เฮ้ยเฮ้ย แบ็คเออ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 ตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยเราจะชนะแล้วเฮ้ยเราไม่ต้องป้อนเหรอพี่เนมป้อนพี่เนมป้อน
ไม่จริงไม่จริงเอาไม่จริง หนูต้องป้อน พี่ว่า
เดี๋ยวรถข้าวโพดนะพี่เนมเตรียมมาตั้งหกสิบกล่องนะ
เราต้องให้น้องวิวมานั่งเรมโบจริงๆเลยเนี่ย
โอ้อยากนั่งแลมโบได้นั่งแลมโบแล้วอ่ะค่ะ เฮ้ยคนแกนะไม่ให้
เราเอารถข้าวโพดใช่ไหมเราเอารถข้าวโพดใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหโคตรตึงใช่ค่ะรถข้าวโพดนะคะแล้วก็รถแลมโบด้วยค่ะ เอารถาบด้วยรสลาบก็อร่อย
ทุกคนก็รอดูคลิปนั่งแลมโบได้เลยนะครับทุกคนครับน้องวิวได้นั่งแน่นอนนะจังหวะนี้ผมว่าพูดคำไหนคำนั้นเดี๋ยวผมไปรับด้วย
คืนนี้เลยวะ <laughs> รอรีบเกิน
<laughs> เฮ้ยแต่มันอร่อยจริง
ชอบ รสลาบโอ้โหดูดิเขาเคลือบผงมาแบบนัวมาก
อืม
อืมกรอบมาก
อืมเขาบอกว่าอบกรอบเนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำมันนะเขาใช้เป็นการอบกรอบอืม
ใช่ไม่ได้ทอดอืมพี่เนมไม่เป็นไรนะแพ้ยังมีรางวัลปลอบใจให้อยู่นะ
อ่าโอเคครับ
เออก็ให้ทุกกิจกรรมต่อเนื่องไม่มีสะดุดและสนุกมากยิ่งขึ้น
ลุยได้สุดไม่ต้องหยุดกับเพรทสูตรใหม่นะครับอย่าลืมไปหาซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และก็ร้านสะดวกซื้อและก็ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศนะครับรวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยนะ
ใช่อร่อยมากแนะนำรสข้าวโพดนะคะวิวอะชอบรสข้าวโพดกับรสลาบเป็นพิเศษอืมชอบสองรสกินได้กิน
ผมแนะนำรสลาบ ก็นะครับผมอย่าลืมไปหาซื้อเพรสมากินกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้องวิวก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสนุกมากค่ะ